ลังจัดผลไม้นะคะ รอภูผาแม่โบแล้วก็แม็กกี้นะคะ ก็เดี๋ยวรอแม่ๆเข้ามานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แชร์ลิงก์มาด้วยนะคะ
ของข้อยมันค่าหยังมันคือบ่เข้าไปวะสกาย
ชื่อเกิดหรือเปล่า นะ นั่น ได้ไหม
68โอ้แม่นเออ
อืมถูก มาค่ะ มาแล้วมาแล้ว ก็ต้องขอขอบพระคุณแม่เมืองนะคะ ที่ช่วยปิดร้านนะคะ ให้กับพายภูผาวันนี้นะคะ แม่เมืองบอกว่าเดี๋ยวควานอ้วนจะไม่ได้กินหมูกระทะนะคะ ก็เลยปิดร้านให้เลยนะคะ ที่นี่เลยก็ได้ มาแล้ว ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ไปให้กับแม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้เริ่มป้อนผลไม้กันเลยนะคะ วันนี้แม่เมืองมาปิดร้านให้สองบ้านเลยนะคะ บ้านพังพิษกับ บ้านของภูผานะคะ ก็ในส่วนของโครงการสร้างบ้านให้กับพายภูผานะคะ ก็มี ที่ให้ช่างมาประเมินไว้ก็ 250,000 คะแนนนะคะ ตอนนี้ก็มีคะแนนสะสมอยู่ที่ 67,000 คะแนนนะคะ ในส่วนของบ้านภูผานะคะ อันปรบมือค่ะ เออค่ะ โอ้ ตอนแรก เดี๋ยวกำลังเตรียมความพร้อมเดี๋ยวรอแม่ๆเข้ามากันก่อนนะคะ วิ่งไม่ได้แม็กกี้มาด้วย แล้วพี่แม่เมืองเขามายังพี่ยังไม่รู้เลยว่าเขามายัง ให้พี่จะถาม
สิไปก่อสร้างให้ฝน
ฮะ
แล้วสิมาไปที่ห้องฝนแล้วบัดนี้
เออนั่นแหละพี่เดี๋ยวรอแม่เมืองนะคะ เข้ามาเห็นแม่เมืองมาเหมาไว้นะคะ ไม่ทราบว่าเข้ามาหรือยังนะคะได้เริ่มป้อนผลไม้ให้เลยนะคะ เข้าแล้วใช่ไหมเออป้อนเลยป้อนเลย เดี๋ยวก็จะได้เริ่มป้อนผลไม้กันเลยนะคะ ป้อนเลยอ่ะ ป้อนเลย ไม่ป้อนเลย ครับป้อนเลยค่ะนี่ค่ะ เอาเลยค่ะ
นับ ใส่นับกันเลย จะบ้างใส่อันนี้
ว่างเสร็จคือเอาครูมาเอากันน้ำมาใกล้
เอาลองมาเลยค่ะ คนละ10ไปแล้วค่ะ1ค่ะ
สองค่ะ
2ค่ะ
สามค่ะ
3ค่ะ
4ครับ
4ค่ะ นับเลยค่ะ5ค่ะ6ค่ะ
เจ็ดค่ะ
7ค่ะ
8
8ค่ะ
9ครับ
9ค่ะ
10ครับ
10ค่ะ11ค่ะ12ค่ะ
3ครับ
13ค่ะ
14ครับ
14ค่ะ15 ค่ะ
16 ค่ะ
16 17 17ค่ะเอาใส่ให้เต็มเลยค่ะ
17 ค่ะ
18ครับ
18ค่ะ
9ครับ
19ค่ะ20ค่ะ21ค่ะ
22ค่ะ
22ค่ะ
เอา30ด้วย
23ครับ
23ค่ะ
4ครับ
24ค่ะ25ค่ะ26ค่ะ
27ค่ะ
27ค่ะ
8ครับ
28 ค่ะ 29ค่ะ
29 ค่ะ ไม่เอาอีเดียว30
30
30ค่ะชุดแรกนะคะ
ค่ะนี่ภูผานะคะของภูผาค่ะ
ของภูผา
ของแม็กกี้
ของแม่กี้ค่ะของแม่โบ30นะคะ ได้ค่ะแล้วนะคะขอบคุณแม่เมืองมาปิดร้านให้กับบ้านของพายภูผานะคะ นะคะ กินอร่อยอร่อยมากเลยนะคะ
เดี๋ยวกินเสร็จแล้วนะผมเดี๋ยวจะเป่าแคนให้ดูนะครับผม
แล้ว มาด้วยบอกเดี๋ยวเป่าแคนให้ดูด้วยนะคะเป่าเมาส์แกนให้ดูนะคะ
เต้นนะครับผม
แม่โบเป่าภูผาเต้น เอ้ยดูได้กินอร่อยอร่อยมากเลยค่ะ ต้องขอบพระคุณแม่เมืองนะคะ ที่มาร่วมปิดร้านให้กับบ้านของพายภูผานะคะ ในส่วนของโครงการสร้างบ้านของซุ้มท่าทรายของพวกเรานะคะ ก็มีทั้งหมด 4 หลังนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ ก็จะมีบ้านของพายภูผาพังโมวี่นะคะ บ้านของพังพี่ดาว บ้านของพังคำหมื่น บ้านของพังขันเงินนะคะ ฮะ โอ้ยย่อย <laughs> โอ้แม็กกี้น้ำมันออกค่ะ
มีรุ่นนะครับผมมีรุ่นแล้ว นะครับผมต้องบอกนะครับผมถ้าช้างเข้ามาถ้า เวลาช้างเราผสมพันธุ์มาปุ๊บ มาสักได้4-5 วันถ้ามี ตรงที่ขมับ ก็ ให้คะแนนไป70ครับ
โอ้ 70% นะคะ ลุ้นกับแม็กกี้นะคะ ควานอ้วนบอกว่าถ้าช้างที่ไปผสมพันธุ์มาประมาณ 4-5 วันนะคะ ถ้ามีน้ำไหลออกจากขมับนะคะ ก็มีโอกาส 70% ในการตั้งท้องนะคะ ก็รอลุ้นกันนะคะ เราก็จะมี น้องตัวเล็กๆนะคะ ก็เอาใจช่วยน้องแม็กกี้นะคะ เอา ภูผาหมดแล้วค่ะ เดี๋ยวเติมให้เลยค่ะ โอ้ยเสียงเปล่า แม็กกี้ก็หมดแล้วนะคะ เติมเลยก็ได้ค่ะ นับเลยค่ะ 31ค่ะ
31
32ค่ะ 33
แม่คุณแม่คะคุณแม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ
32 แล้วค่ะ 32แล้วค่ะ
นี่นะคะ
ไม่ได้
ค่ะคุณแม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
อันนี้ 31 32 33แล้วค่ะ 33แล้ว
34 35
34 35 36
37
37
38
38
39
39
40 40
41
41ค่ะ
42
42
43
43
44
44
45
45ค่ะ
46ครับ
46ค่ะ 47ค่ะ
5
48ค่ะ
48ค่ะ คนละ เอาไปเลยค่ะเอาไปเลย
50ครับ
49ไม่ใช่ป่ะ 49 50ค่ะ 50แล้วนะคะ ขอบพระคุณแม่เมืองที่มาปิดร้านให้กับบ้านของภูผานะคะ
สวัสดีครับรอได้สวัสดีครับ
โอ้
ครอบครัวของน้องภูผานะคะ น้องภูผา
ก็ในส่วนของบ้านภูผาก็ได้เปิดโครงการสร้างบ้านนะคะ ก็มีทั้งหมดนะคะ ค่าใช้จ่ายทั้งหมดรวมค่าช่าง 250,000 คะแนนนะคะ ตอนนี้ก็มีคะแนนสะสมอยู่ที่ 67,000 คะแนนนะคะ บ้านของภูผาก็จะไลฟ์ทุกวันนะคะ ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาเป็นต้นไปนะคะ ยกเว้นวันพุธ วันพุธจะเป็นกิจกรรมของกลุ่มนะคะ ส่วนวันจันทร์ก็จะไปไลฟ์ที่บ้านของน้อง Khunngein นะคะ วันนี้ก็ได้พักเร็วนะคะ พอดีมี แม่เมืองใจดีนะคะ มาปิดร้านให้กับบ้านภูผาแล้วก็บ้านของพังพี่ดาวด้วยนะคะ ก็จะมีอีกสองบ้านนะคะ ของสุมท้าทรายก็คือบ้านของพังคำหมื่นแล้วก็บ้านของพังขันเงินนะคะ แม็กกี้อ้วนมากเลยค่ะ แม่แม่ท่านใดนะคะ อยากร่วมเติมคะแนนให้กับทีมงานของซุ้มท่าทรายนะคะ โอ้แม็กกี้หมดแล้ว หมดเร็วมากเลยค่ะแม็กกี้นี้อ้วนมากเลยนะคะ ไม่แน่นะคะแม็กกี้อาจจะมีน้องก็ได้นะคะ มาบอกเอิญตัวนี้แหม้ไม่ดูฟีดคุณอันคือ2เครื่อง ก็ช่วยไลค์นะคะ เพราะว่าบางที FC ที่อยู่ในช่องน้องขุนอาจจะยังไม่ทราบว่าช่องภูผาได้เปิดโครงการสร้างบ้านแล้วนะคะ ก็ช่วยกันไลค์นะคะ ไลค์แจ้งแม่แม่ FC ด้วยนะคะ เพราะว่าบ้านของน้องขุนก็สำเร็จแล้วนะคะ ก็เหลือบ้านของทีมงานอีก4หลังนะคะ บ้านพายภูผาพังโบวี่บ้านพังพี่ดาว บ้านพังคำหมื่น แล้วก็บ้านพังขันเงินนะคะ
จะได้ช้างงานเหรอครับ
จะไปลูกงาเปิด
บ่มีวาสนาคือเพิ่นหรอกครับ
จ้าแม่ก็ยังเอาไปอยู่หลักคนเด้อ
ก็จะเหลือ30ตะกร้านะคะ เพราะว่า50และ30ตะกร้าก็จะเป็นเชือกละ10ตะกร้านะคะ เพราะว่าความอ้วนทำวันนี้80ตะกร้านะคะ รวมทั้งกล้วยทั้งผลไม้ ขอบพระคุณแม่เมืองมาช่วยปิดร้านให้ค่ะ เดี๋ยวควานอ้วนก็จะได้ไป ทานหมูกระทะกันที่บ้านน้องขุนนะคะ
ถึงให้ตอน เจ็ดชั่วโมงแล้ว
นี่นะใช่
แล้ว
ครับ
ผ่านหมดแล้วนะครับภูผาหมดแล้วนะครับ
มาหมดแล้วค่ะ ต่อไปก็เชือกละ10ตะกร้าค่ะ มี30เชือกละ10เชือกละ10ตะกร้าค่ะ พอเหลือ30ตะกร้า หนึ่งค่ะนับให้ครบ10เลยค่ะ สองค่ะ
สาม
สามค่ะ
ค่ะ
สี่ค่ะ
ห้าค่ะ
ห้าค่ะ
หกค่ะ
หกค่ะ
เจ็ดค่ะ
เจ็ดค่ะ
แปดค่ะ
แปดค่ะ
เก้าค่ะ
เก้าค่ะ 10ค่ะ อ้าว ครบแล้วนะคะ ก็ของแม็กกี้นะคะ ไปหนึ่งค่ะ ของแม่โบค่ะ สองค่ะ สามค่ะ สี่ค่ะ ห้าค่ะ หกค่ะ เจ็ดค่ะ แปดค่ะ เก้าค่ะ 10ค่ะ ต่อไปของน้องผานะคะ
หนึ่งครับ
หนึ่งค่ะ
สองครับ
สองค่ะ
สามครับ
สามค่ะ
สี่ครับ
สี่ค่ะ
ห้าครับ
ห้าค่ะ
หกครับ
หกค่ะ
เจ็ดครับ
เจ็ดค่ะ
แปดครับ
แปดค่ะ
เก้าครับ
เก้าค่ะ
ด้านสุดท้ายครับ10 ครับผม
10 ค่ะ รวม80ตะกร้านะคะ ขอบพระคุณแม่เมืองที่มาเหมาปิดร้านให้กับบ้านของพายภูผาในวันนี้นะคะ
เอาภูผา
เอาละ
แล้วก็ขอบพระคุณที่ช่วยปิดร้านให้กับบ้านของพังพี่ดาวด้วยนะคะ
เอาเร็วครับเร็วครับไปดิ ครับผมครับผมนี่ครับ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 ครับครับ
ว่าคือถ้าไลฟ์ก็บางทีก็ 4-5 ชั่วโมงนะคะ กว่าจะหมดนะคะ กว่าจะหมดวันนี้น้องก็จะได้พักเร็วนะคะ พักเร็วกว่าทุกๆวันนะคะในส่วนของบ้านภูผาก็จะมีทั้งหมด3เชือกนะคะ ก็มีภูผา พังโบวี่ แล้วก็แม็กกี้นะคะ ในคะแนนสร้างบ้านทั้งหมด 250,000 คะแนนนะคะ ตอนนี้ควานอ้วนมีคะแนนสะสมอยู่ที่ 67,000 คะแนนนะคะ แม่ๆท่านใดต้องการร่วมสมทบคะแนนสร้างบ้านให้กับ บ้านพายภูผาก็สามารถเติมคะแนนกันเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ช่องของพายภูผาพังโบวี่นะคะ ก็จะมีไลฟ์ผลไม้ ทุกวันนะคะ ทุกวันยกเว้นวันพุธ ส่วนวันจันทร์จะไปไลฟ์อยู่ที่บ้านของน้องขุนนะคะ ก็ ในส่วนของวันปกติก็ไลฟ์ตั้งแต่ 16 นาฬิกานะคะ ถ้าส่วนวันจันทร์จะไลฟ์ที่บ้านน้องขุนก็ตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้านะคะ เป็นต้นไปค่ะ <laughs> ควานอ้วนมีอะไรจะโชว์หรือเปล่าคะ น้องผาเต้นโชว์แม่เมืองหน่อยจ้า
ว่าจะเปล่า
<laughs> น้องเมย์แม่เมืองใจดีจังค่ะ
คนอ่ะ
พ่อพายทองคุณสวัสดีค่ะ พังแก้วตาสวัสดีค่ะ พี่วาสนาสาธุบุญกับแม่เมืองด้วยนะคะ สาธุค่ะ อันนี้ปิดสองบ้านเลยค่ะ
ลูกปลาอร่อยไหมครับ อร่อยไหมลูกอร่อยไหม
เอ อเดือ
อร่อยไหมครับอร่อยไหม
อร่อยคร
อร่อัยครับผมอร่อยครับอ้อนนั่งอ้อนนั่งอ้อน
บ
อ้อนนั่งไหมอ้อนไหมอ้อนไหม
เออเออ
อ้อนดิอ้อนดิอ้อนดิดิ
อู้อู้ อืม กินหมดแล้วนะคะ ผลไม้หมดแล้วนะคะ 80 ตะกร้านะคะ ก็กินเสร็จก็จะได้ไปพักผ่อนกันเลยนะคะ
เกี่ยวใส่กันนะ
แม็กกี้นี่ค่ะ แม็กกี้อยู่ตรงนี้ แม็กกี้จะอยู่ไกลเพื่อนนะคะ <laughs> สองหนุ่มยืนอยู่ตรงนี้ค่ะ
อร่อยไหมแม่บัวอร่อยไหมครับอร่อยไหมจ้า เดี๋ยววางเลยลูกอร่อยไหม
เออเสียงแม่โมบอกอร่อยจ้า
แม็กกี้อร่อยไหมแม็กกี้เด็กกิ้วด้วย อร่อยไหมเด็กกิ้วด้วย เยี่ยม อร่อยไหมเยี่ยม
เนี่ยทางนู้นก็เสียง สำหรับ FC ท่านใดที่อยากชมความน่ารักของน้องช้างทั้ง3เชือกก็ติดตามได้ที่ช่องพายภูผาพังโบวี่นะคะ กินจนจะเกลี้ยงแล้วนะคะ
แม่โบกินหมดแล้วเนี่ย ช้ามากครับผม ไอ้โบหมดแล้วครับ
แม่โบหมดแล้วนะคะ
ของจ้าด้วยโบเรื่องของจ้าสวยเรื่องเสียหวานเรื่องเสียด้วย เสียหวานไม่ได้บ้างไม่หวานไม่หวาน
ขอบคุณแม่เมืองมากๆนะคะ ที่ปิดร้านขอบพระคุณ FC ทุกท่านทุกคนนะคะ ที่ร่วมเติมคะแนนให้กับทีมงานของพวกเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านสีดอขุนเงิน บ้านพังคำหมื่น บ้านพายภูผาพังโมวี่ บ้านพังพี่ดาว หรือว่าบ้านพังขันเงินนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ พี่เจนบอกทาแน่ค่ะ อันนี้มาพี่เจนมาตอนท้ายค่ะ แม่เมืองมาปิดร้านให้ภูผาแล้วค่ะ ดูน้องผายืนกิน ก็ในส่วนโครงการสร้างบ้านของซุ้มท่าทรายตอนนี้มี5หลังนะคะ บ้านของน้องขุนก็สำเร็จไปแล้วนะคะ ก็ยังเหลือบ้านของพังพี่ดาวนะคะ ก็มี คะแนนทั้งหมดนะคะ ที่จะในการสร้างบ้าน 118,000 คะแนนนะคะ ตอนนี้ก็มีคะแนนสะสม ยังขาดอยู่อีกประมาณ 93,000 คะแนนนะคะ แล้วก็ในส่วนของบ้านพายภูผานะคะ ก็ทั้งหมด 250,000 คะแนน ก็ยังขาดคะแนนอยู่ที่ 130,000 คะแนนค่ะ แล้วก็มีในส่วนของ 130,000 ขาด 80,000 นี่ อ๋อ บ้านของภูผาขาดอยู่ที่ 183,000 คะแนนนะคะ แล้วก็ในส่วนของบ้านพังคำหมื่นนะคะ ก็ขึ้นโครงหลังคาเรียบร้อยเหลือแต่ค่าหลังคาสันไทยกับค่าแรงของช่างนะคะ บ้านของพังคำหมื่น ส่วนบ้านของพังขันเงินก็ยังขาดอีกเยอะเหมือนกันนะคะ ก็ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด4หลังนะคะ ที่เปิดโครงการสร้างบ้านอยู่นะคะ แม่ๆสามารถเติมคะแนนกันได้นะคะ เพราะว่าเขาก็จะมีไลฟ์ทุกวันนะคะ เวลาตั้งแต่ 16 นาฬิกาเป็นต้นไปทางช่องทางต่างๆนะคะ ของแต่ละช่องนะคะ ของแต่ละช่องก็สามารถเข้าไปให้กำลังใจไปเติมคะแนนกันได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรา
หอมหอมหอมแก้มแม่เร็ว
โอ้
จุ๊บจุ๊บจุ๊บไปดิ
มีจุ๊บมีจุ๊บนะคะ
จุ๊บไปดิจุ๊บไปจุ๊บ จุ๊บไปดิจุ๊บจุ๊บจุ๊บไปดิจุ๊บ จุ๊บไปดิ จุ๊บไปดิจุ๊บไปดิจุ๊บไปดิ
เดี๋ยวเขาจุ๊บแม่
จุ๊บ จุ๊บไปดิ
น้องผาจุ๊บแม่โบค่ะ
จุ๊บไปดิจุ๊บจุ๊บจุ๊บไปดิจุ๊บจุ๊บ
ปิดทำแม่
จุ๊บไปดิ
ทำไมปิดเร็วจังเลยคะ
จุ๊บแม่เร็วจุ๊บจุ๊บไปดิ
อ๋อพี่เจนมาก็เลยให้ปิดใช่ไหมคะ
แก้ม จุ๊บไปดิจุ๊บไปดิจุ๊บจุ๊บไปดิจุ๊บจุ๊บจุ๊บไปดิ มานี่จุ๊บไปดิมานี่
เดี๋ยวต้องถามว่าควานอ้วนจะมีโชว์อะไรหรือเปล่านะคะ
จุ๊บดิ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 จุ๊บจุ๊บ
ก่อนปิดเดี๋ยวให้น้องช้างโชว์
จุ๊บดิจุ๊บดิ
อาจจะมีโชว์พิเศษพิเศษนะคะ จากน้องช้างของพวกเรานะคะ
จุ๊บดิจุ๊บดิ นี่เนี่ยตกดึงไปยาวั
น้องเมย์บอกน่าร กค่ะ
โอ้ย ครับครับผมเดี๋ยวก็จะโชว์ครับผม
จะโชว์แล้วค่ะ
ครับจะโชว์แล้วครับผมจะให้แม่โบ เป็นคนเป่าแคนนะครับผม ก็ให้ภูผานี่เป็นแดนเซอร์ครับผม
เอาภูผาเป็นแดนเซอร์
แล้วก็หมอแคนอันนี้
หมอแคนกับแดนเซอร์นะคะ
เอาเนาะ ข้าข้อ
<laughs>
เอาเนาะ เอาดิดู เอาดิเอาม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 าเอายกสวยยกสวย
เป่าแล้วค่ะ เป่ามาแล้ว
เอายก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 ดิโบร้องเพลงด้วยร้องเพลงด้วยใจสวยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวน้องผาเต้นนะคะ
เดี๋ยวยกสวยยกดิ เป่าดังเป่าดังแน่คนนี้แน่ละเป่าดังเป่าดังเป่าดิ เป่าดิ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 ยกสวย เป่าดิเป่าดิเป่าดิ เป่าดิ เป่าดิเป่าดังเป่าดังเป่าดิยกยกยกเด็ดดิเป่าดังเป่าดังเป่าดิเป่าดิ เป่าดิ เป่าดิ
เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการโชว์ต้องขอบพระคุณ
มามา
แม่ๆทุกท่านทุกคนเสียงหวานภูผา
มา ขับไปดิมา
พี่สมาร์ทโฟนขอบคุณแม่ๆทุกท่านทุกคนที่ร่วมเติมคะแนนให้กับทีมงานของพวกเรานะคะ
มาไก่มา มาแม่มาโวยพ่อ
ไม่ว่าจะเป็น
พี่เลยมา
ช่องสีดอ Khunngein ช่องพังพิดาวช่องพายภูผาพังคำหมื่นแล้วก็พังขันเงินต้องขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณแม่เมืองมาปิดร้านให้กับบ้านพังพิดาวแล้วก็บ้านของภูผาในวันนี้นะคะ
พี่ มา อะไรพ่อ เอาพ่อพี่มา เอามามา
<laughs>
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่ท่าน FC ได้เมตตา ช้าง
นะคะ
ที่ เป็นกำลังใจให้น้องๆทั้งสามเชือก ขอให้มีความสุขความเจริญและร่ำร่ำรวยขึ้นไปต่อไปนะว่า จะได้มี พึ่งพาอาศัยได้จ้ะ ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากๆนะคะสาธุ
ครับผมครับยก
ค่ะ
เอาครับนี่ครับนี่
สาธุกับแม่เมืองค่ะ
ครับนี่ครับนี่ ครับนี่ครับนี่
พี่นึกบอกจุดพลุค่ะสู้ๆค่ะสุมทาสายพี่สมาร์ทโฟนพังดอกแก้วสวัสดีค่ะ
ครับนี่ครับนี่ เอาลงนี่เอาลง เอาลงเอาลงนี่ เอาลงเอาลงนี่นั่งลงนั่งลงนี่ นั่งลงนั่งลงนั่งลงนี่ เอายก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 เลยยกเลยยกนี่ยกนี่ยกนี่
มีโชว์อีกนะคะมีโชว์อีกนะคะ
นั่งยกนี่
เฮ้เฮ้เฮ้
ยกนี่
โชว์หล่อครับ โชว์หล่อครับ
ยกนี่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 
พังดอกแก้วสวัสดีค่ะ
ยก
ค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เราต้องขออนุญาตหยุดคลิปไปเท่านี้ก่อนนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณแม่ๆทุกท่านทุกคนที่ร่วมเติมคะแนนให้กับ
ครับขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับผมที่เป็นกำลังใจให้เสมอมาครับผมก็ต้องวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณแม่เมืองมากๆนะครับผม
ทีมงานของพวกเราเลยนะคะ
ที่ เมตตา วันนี้นะครับผมขอบคุณมากๆครับ
ขอบพระคุณมากๆค่ะ ต้องเอาพี่ขุนแข่งกับภูผาค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องหยุดคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเร็วๆสวัสดีครับรอเร็ว ครับผม ครับครับครับ
ครับ
คร
ครั
บั
บ
โกจ้าเร็วเสียงหวานเร็ว ง่ายดิเสียง
เย้เสียง
มามามา